ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 104 กันแล้วนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ปิงฟาน ยังหายใจอยู่ ขอฉันเช็คหน่อยนะ น่าจะบาดเจ็บหนักเลย เป็นไปได้ยังไง หนักมากเลยเหรอ เป็นยังไงคะ เขารอดแน่ๆ แต่ว่าเส้นปราณขาดทั้งหมด จากนี้ต่อไปคงใช้วิชาไม่ได้อีกตลอดชีวิต ทำไมถึงเป็นขนาดนั้น แต่ เขาเป็นอย่างนี้เพราะพวกเราจากนี้วันนี้ไปพวกเราจะต้องดูแลและปกป้องเขาอย่างดี หลายวันต่อมาคฤหาสน์สกุลหลี่ แม่ ทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ ก็แค่บาดเจ็บนิดหน่อย ไม่เห็นต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดนั้น หืม ปิงฟานหนู ทำไมเหรอครับ ในที่สุดหนูก็ฟื้นแล้ว ป้าตกใจแทบแย่ ปวดตรงไหนหรือเปล่า ถ้ามีก็รีบบอกป้ามาเลยลูก ไม่ได้ปวดตรงไหนเลยครับ คุณป้าใจเย็นๆก่อน ป้าจะลงไปบอกพวกเขา ข่าวดีข่าวดี ข่าวดีเหรอ แต่เหมือนว่าเรา เส้นปราณขาดหมดแล้ว ปิงฟาน กินเยอะๆเลย เพิ่งฟื้นมาต้องกินของดีๆเข้าไปบำรุง ใช่ ลูกใช่ กินเยอะๆ ฉันไม่รู้จะพูดอะไร คีบให้เฉยๆแล้วกัน นายรู้สึกไม่สบายตรงไหนบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่อยากทำไหม ฉันจะไปทำเป็นเพื่อน เลิกคิดเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ชอบเธอหรอก ฉันรู้ ฉันหมายถึงว่าเรื่องทั่วไปที่คนเขาทำกันน่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกๆนะ ที่คนเขาทำกัน โอ้ย ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย จะว่าไปก็เหมือนมีเรื่องอยากจะให้ช่วยอยู่เหมือนกัน ขับรถเป็นไหม นายบอกว่าจะซื้ออะไรนะ ยาจีน เส้นปานขาดแบบนี้ถ้าไม่กินยาจีนหน่อยก็จัดการไม่ได้หรอก อ๋อ ใช่ เดี๋ยว เมื่อกี้นายว่าอะไรนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 104 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม